สวัสดีค่ะท่าน FC ค่ะวันนี้แม่นานะคะก็ไม่ได้ออกไปขายของนะคะเพราะว่าเจ้าของเขาไปธุระต่างจังหวัดนะคะเขาก็เลยไม่จ้างแม่นานะคะเสาร์อาทิตย์นี้ก็เลยอยู่กับลูกก็เลยว่างงานนะคะ ค่ะเหนือน้องวันใหม่ดูความซุกซนของเขานะคะพยายามชวนพี่ทองแท้เล่นตลอดเวลานะพี่ก็จะหลับนะคะน้องก็จะเล่น <laughs> เนี่ยค่ะอู้ยคนน่าเอ็นดูนะคะความซุกซนของเขาเนี่ยงับงับแต่หัวพี่ทองแท้น่ะ ฮะ ดูดิ โอ้ยหาเรื่องซนตลอดเวลาอันนี้คลิปนี้ตั้งแต่เมื่อตอนเช้ามืดแล้วนะคะแม่ก็ตื่นนะคะ โอ้โห อะไรเอ้ยมองแม่ทำไมเพราะว่าหน่อยมองนะ <laughs> ไปแล้วทองแท้ นาน ก็กลับมาเล่นพี่ทองแท้ต่ออีกนะคะพอกินข้าวเสร็จ ดู <laughs> โอ้ยพี่ทองแท้หนีแล้วลูกหนีแล้ว หมดพลังแล้วจ้าถ่านหมดจ้า <laughs> นอนดีกว่าครับนอนแล้วครับ <laughs>